สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ อ่า วันนี้ขอเป็นตัวแทนเช็คพลังงานดวงนะคะ ชาวราศีสิงห์ สิงห์กันยายนนะคะ อ่า กันยายนนี้นะ วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบหกนะคะ มา ขอดูชาวราศีสิงห์หน่อยซิเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม วู แม่จ๋า ชาวราศีสิงห์นะ เมื่อกี้ขึ้นมานะคะ เดือนกันยา มีเกณฑ์การถอยรถป้ายแดง ใครอยากได้รถชาวราศีสิงห์จะได้ถอยรถป้ายแดงนะคะ อ่า จะได้เงินนะคะ จะได้เงินตกเบิกเงินส่วนต่าง ใครที่รอเงินอยู่มีเกณฑ์การได้เงินนะคะ ได้เงินได้ถอยรถได้ทำบ้านนะคะ และใครที่อยากรับข้าราชการคะ จะได้เลื่อนขั้นรับตำแหน่งรับข้าราชการสอบติดนะคะ อ่า และอยากจะบอกว่าสิ่งไหนที่คุณจะทำมาค่ะ อยากจะไปเรียนต่อศึกษาต่อหรือสอบบรรจุหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มีเกณฑ์การได้ไป มีเกณฑ์การได้เปลี่ยนแปลง คนรอบข้างอาจจะไม่สนับสนุนคุณในช่วงนี้นะคะ หรือมีการขัดแย้งกับคนรอบข้างนะ เดือนกันยายนแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะการขัดแย้งหรือการคุยของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะนะ เดี๋ยวจะจับเข่าคุยกันได้ เดี๋ยวเขาจะฟังคำของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนรักหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ข้อเสนอของคุณความคิดไอเดียของคุณนะคะนะ เดี๋ยวเขาจะรับฟังนะคะ อ่า เดี๋ยวเขาจะรับฟัง ได้ถอยรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ยินดีด้วย นะคะ อ่า ได้ถอยรถใหม่เลย ได้รับข้าราชการได้เลื่อนตำแหน่ง อ่า ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกเลย เสริมตัวเองหน่อยนะคะ การทำทานนะ ทำทานให้กับคนยากไร้ นะคะ ไม่มีบ้าน ไม่มีเงินกินข้าวนะคะ มันจะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินคุณนะคะ การเงินคุณจะไม่ขาดมือ นะคะ และ อยากจะทำอะไรนะคะ ช่วงแรกคุณจะเหนื่อยหน่อยเนาะ จะมีการขัดแย้งกับคน อ่า ไปปรึกษาใครนะคะ คนรอบข้างจะไม่เห็นดีเห็นงามกับตัวคุณเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ดวงคุณมันเปิดนะ อยากได้ต้องได้ อยากได้รถคันใหม่ต้องได้ อยากถอยป้ายแดงต้องได้ถอย อยากเป็นข้าราชการต้องได้เป็น อยากเป็นหัวหน้าจะได้เป็นนะคะ อ่า ยินดีด้วย มีข่าวดีนะคะ ข่าวดีในเรื่องของ จะได้ถอยรถนะคะ จะได้เลื่อนตำแหน่ง จะได้อัพเลเวล จะได้เป็นข้าราชการอย่างที่ใจหวังค่ะ